ความคืบหน้าของนาราเคปกระเทยค่ะ ล่าสุดได้ออกมาไลฟ์สดผ่านบัญชี TikTok นะคะว่านาราขายกล่องสุ่ม สิ่งเดียวที่นารามีคือความรับผิดชอบ ถ้าหลายคนจะถามว่าทำไมต้องพูดว่ารับผิดชอบ ทุกคนมาเล่นกล่องสุ่มกับนารา ทุกคนมาซื้อกล่องสุ่มกับนารา พูดตรงๆ ว่าทุกคนก็อยากจะได้ในสิ่งที่มันเป็นกำไร นาราขายของตั้งแต่แรกที่เขาซื้อมาจนถึงก่อนที่จะเป็นหนี้สิน เขาก็ได้ตามที่เขาได้ไปจนเป็นหลักแสน ซึ่งเงินสี่แสนบาท เขาไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นั่งเฉยๆ นาราก็ให้เขาไปได้ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เราขายของต่อไม่ได้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือนาราจะต้องรับผิดชอบกับเงินที่เขาให้เรามา นาราต้องรับผิดชอบให้กับเขาทุกบาท นาราเป็นหนี้ สิ่งหนึ่งที่นาราทำได้คือการรับผิดชอบในการใช้หนี้คนอื่น อันดับสองนาราไม่โกง นาราติดหนี้ห้าร้อยกว่าคน นาราใช้จนเหลือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน ใช้ทุกคน เพราะเราเป็นหนี้เขาแล้ว นาราใช้ วันหนึ่งนาราเป็นหนี้อาจจะหนีไปแล้ว หรือฆ่าตัวตายไปแล้ว แต่นาราเลือกที่จะไม่ทำ นาราเลือกที่จะกลับมาใช้หนี้ ขายของตีสองตีสามตีสี่ทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ